สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนมื้อนี้ครับ แซ่บอีกแล้วพี่น้อง แซ่บอีกแล้วมื้อนี้ โอ้โหพี่น้อง แกงหน่อไม้ไล่พี่น้อง หน่อไม้ไผ่ป่าพี่น้อง โอ้โห ใส่จิโป่ม ใส่บวบพี่น้อง มาพี่น้อง มาครับมื้อนี้ โอ้โห เลิกงานค่ำแกงค่ำเลยครับ มันยังฮ้อนตรวจๆ อยู่ครับ ครับ หน่อไม้ขาวๆ นอนครับ เอากับบักเขือคือเก่าเนาะ หน่อไม้ใส่ผักกะแยงครับ ผักกะแยงหอมๆ ครับ จิโป่มพี่น้อง <coughs> มาค่ำพี่น้อง เลิกงาน 4 โมง เราจะมาต้มหน่อไม้ครับ แกงเที่ยงเด้เนาะพี่น้อง ครับพี่น้อง เลยผ่านมาเห็นคลิปแล้วพี่น้องครับ ขออนุญาตแซ่บมากินนำกันครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเลยนะพี่น้อง โอ้โห คำนี้จิโป่มเลยพี่น้อง เต็มบ่วง ฝากพี่น้องอยู่ไสเมืองกรุงนะครับ เมืองกรุงเมืองไกลที่ในอีสานนะพี่น้อง มาหาเบิ้มกินแซ่บครับ อาหารอีสานพี่น้องเอ้ย เมนูแซ่บๆ ไปผ่านมาเห็นคลิปแล้วพี่น้อง คอมเมนต์นำด้วยครับ <laughs> ว่าอยู่ในประเทศนอกประเทศครับ เหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ส่วนพวกกินพี่น้อง อยู่มุกดาหารครับ ตักน้ำแกงมาหน่อยเพิ่นครับ ใส่พริกหน่อยพี่น้อง มะเขือออกพี่น้อง หวานๆ เมื่อคืนพี่น้อง แล้วกินกับมะเขือคืนพี่น้อง แซ่บเลยพี่น้อง เอาเบิดอยู่ครับเนี่ย แล้วข้าวปั้นหนึ่งพี่น้อง สุดท้ายพี่น้อง สุดท้าย มาคำใหญ่ๆ นะครับ มาครับ ข้าวเบือยังเป็นข้นๆ พี่น้อง แซ่บขนาดพี่น้อง มื้อนี้เบิดพี่น้อง เกลี้ยงมิลินพี่น้อง มื้อนี้จั่งใดเบิ้มกินแซ่บก็ต้องฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับเบิ้มกินแซ่บด้วยพี่น้อง แล้วก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ กับกิริยาท่าทางในการกินครับ ถ้าบ่สุภาพประการใดครับ มื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับ มื้อหน้าสิหาแนวแซ่บๆ มาสู่พี่น้องกินใหม่ครับ มื้อนี้ สวัสดีครับ